ทุเรียนอ้วนไหมคะ ถ้ากินทุเรียนเปล่าๆ กินผักก่อนกินทุเรียนตอนเช้าไม่อ้วน แต่ ตอนที่อ้วนอยู่แล้วกินทุเรียนก็แค่ไม่ลดลง และถ้ากินทุเรียนคู่กันกับคาร์โบไฮเดรตอื่นๆ ที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาล เท่ากับคูณสอง การกินทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้อ้วน แต่ว่ากินทุเรียนกับอาหารอื่นๆ อ้วน อ่า แล้วก็กินทุเรียนในขณะที่เรายังอ้วนอยู่ ก็คือแค่ไม่ได้ลดลง แต่วันนี้ถ้าทุกคนอยากลดลงอ่ะ ลดทุเรียนลงก่อน ลองดูสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวค่อยลองกินทุเรียน แล้วเวลาใครอยากกินทุเรียนนะคะ ทริคเนาะ กินผักก่อน ให้ร่างกายอะค่ะ ดูดซึมก็ดูดซับกากใยและไฟเบอร์ค่ะนะคะ ผักลวกผักต้มนะคะ กินได้เลย กินสักประมาณ ห้าคำละกัน แล้วหลังจากนั้นกินทุเรียนเนาะนะคะ แล้วในมื้อนั้นไม่ได้ทานอะไรแล้ว คือเป็นหนึ่งมื้อของเราได้เลย กินไม่เกินสองเม็ดนะคะ กินไม่เกินสองเม็ดแบบนี้ไม่อ้วน แต่ถ้าเกิดกินเป็นลูกอ้วนแน่นอน <laughs> คาร์โบไฮเดรตมันเยอะ น้ำตาลในผลไม้มันเยอะ แล้วน้ำตาลฟรุกโตสอะค่ะ เวลาที่เรากินเยอะๆอะค่ะ ร่างกายไม่ได้ดึงมาใช้เป็นพลังงานนะคะ ร่างกายจะดึงไปเก็บเป็นไขมัน เพราะว่าเรากินอย่างอื่นด้วย เราไม่ได้กินแต่ทุเรียนอย่างเดียวเนาะทุกคน เรามีอย่างอื่นที่เรากินในวันนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายก็จะไปดึงส่วนนั้นมาใช้ก่อน แล้วฟรุกโตสอะร่างกายเราไม่รู้จัก ร่างกายเราชอบกลูโคสมาใช้เป็นพลังงานก่อน เพราะฉะนั้นผลไม้ทุกชนิดนะคะ จะบอกว่าตอนที่เรากิน ตอนที่เรากำลังลดอยู่ อ้วนทุกชนิดเลยเนาะ